วันนี้ผมพากลับมาที่นี่อีกครั้งครับ Workmanship General Store ครับ อยู่ที่ราชบุรีหลายคนเนี่ยนะครับที่เคยติดตามผมจะเคยเห็นครับ ผมเคยพามารีวิวครั้งหนึ่งแล้ว คือเดินเข้ามาในนี้มันเหมือนกับเราหลุดเข้าไปอยู่ในยุคหนึ่งของอเมริกันเลย วันนี้เรามาอัปเดตกันสักหน่อยนะครับ ตามผมเข้ามาเลยนู่นคุณสันสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับพี่ดุ๊กครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรอยู่กำลังเล่นสนุก
ก็ ใช่ครับพยายามจัดของอะไรให้มันแบบดูเข้าที่เข้าทางแล้วก็ดูมีอะไรน่าสนใจมากขึ้นนะครับผม
แต่ว่าของตอนนี้เนี่ยก็มีอะไรใหม่ๆเยอะหลังจากที่ผมมาเมื่อปีที่แล้วนะเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
ใช่ครับ ตอนนั้นก็รู้สึกว่ากระแสตอบรับดีมากพี่ดุ๊กขอบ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 คุณพี่ดุ๊กมากเลยฮะฮะ
ใช้ได้อยู่ใช่ไหม โอ้ยด้วยความยินดีครับดีใจครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะผมเชื่อว่าหลายๆคนเลยนะครับที่กำลังมองหาของแต่งบ้านที่มันเป็นอะไรที่มีกลิ่นอายของความเป็นอเมริกันความเป็นยุโรปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะมาค้นหากันได้ที่นี่
ครับครับ
วิธีการในการที่เราจะเข้ามาเป็นลูกค้าที่นี่เนี่ยมันไม่ใช่เดินเข้ามาเฉยๆแล้วจะได้เจอนะมันต้องนัดหมายล่วงหน้าใช่ไหม
ใช่ครับพี่นัดล่วงหน้าหนึ่งวันครับ
ต้องนัดล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถเข้ามาในนี้ได้นอกจากว่าวันนั้นบังเอิญเปิดพอดีก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ฮะ ใช่ ใช่ครับถือถือว่าโชคดีของผมด้วยฮะวันนั้น
นะครับ เรามาดูกันดีกว่าจริงๆแล้ว Workmanship อันนี้เนี่ย
<laughs> ครับ
เราเคยพูดมาแล้วว่ามันเคยเปิดกันอยู่ที่
เอกมัย
เอกมัยนะครับตอนนี้มาเปิดที่นี่อยู่กี่ปีแล้วนะ
ใช่ ตอนนี้สามปีกว่าๆจะเข้าปีที่สี่แล้วฮะ
สามปีจะเข้าปีที่สี่ตอนนั้นเราก็เคยสงสัยว่าโอ้หนีมาอยู่ราชบุรีแล้วจะเป็นยังไง
โควิดแรกๆเลยครับ
หนีมาเพราะโควิดแรกๆใช่จำได้แล้วก็กลายเป็นว่าตอนนี้อยู่ได้เพราะเราขายออนไลน์
ใช่ฮะ ด้วยฮะแล้วก็มีลูกค้าฐานลูกค้าเดิมๆที่แบบเขาเชื่อมั่นในแบรนด์เราแล้วก็เห็นอะไรลง ไอ จี ฟีดลง ไอ จี เงี้ยปุ๊บก็อ่าชอบตัวนี้เลยใช่ครับใช่
โถว่าชิ้นนี้ จองชิ้นนี้อารมณ์ประมาณนั้นอะไรคือเสน่ห์ของเราครับเอาจริงๆที่ไม่เหมือนกับที่อื่น
ใช่ ผมว่ามันเป็นกลิ่นอายของเฟอร์นิเจอร์แบบสไตล์อเมริกันมันมีความเป็นตัวเองแบบแมนๆนะฮะ
มีความทัฟนิดนึง
ใช่ ใช่ฮะผมมองว่ามันเป็นเหมือนศิลปะด้วยครับมันเป็นวัฒนธรรมของแต่ละยุคแต่ละยุคด้วยฮะ
เพราะเอาจริงๆแล้วคุณสันคือคนอเมริกันเนี่ยพื้นฐานก็มาจากยุโรปแต่ว่าพอเอาของสไตล์ยุโรปไปอยู่ในการแต่งบ้านสไตล์อเมริกันปุ๊บมันจะมีความ tough ขึ้นมาเพราะว่าวิถีชีวิตของคนอเมริกันในยุคบุกเบิกอ่ะมัน tough มากมันหนักหนาสาหัสกันมาก
ใช่มันมันต้องสู้อ่ะมันทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องตี
ต้องสู้ อ่าเพราะมันก็จะมี story ต่างๆอุ๊ยผมแอบเห็นมีเปิดโซนใหม่ด้วย อ่าทั้งหมดของที่มีอยู่ในนี้เนี่ยเราเน้นหนักในเรื่องของอะไรเป็นพิเศษครับเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเป็นพวก prop
อืมจริงๆเน้นเฟอร์นิเจอร์ครับผม
บางคนที่เป็น collector ก็คือพวกนักสะสมเนี่ยก็สามารถที่จะหาเฟอร์นิเจอร์เก่าๆในยุคต่างๆเนี่ยที่นี่ได้แต่บางชิ้นโอเคมันอาจจะไม่ได้เป็นชิ้นที่มีประวัติแต่ว่ามันเป็นชิ้นที่มีมนต์ขลังในความรู้สึกของผม
ครับ ใช่ ฮะฮะ ฮะ
นะครับเนี่ยส่วนตัวแล้วจะชอบไม้ลักษณะแบบนี้แล้วดูสิดูตัวโต๊ะตัวนี้โต๊ะตัวนี้เนี่ย
โอ้ วันนี้โต๊ะโต๊ะโต๊ะทำงานนะฮะ
อันนี้เป็นเหล็กนี่
เหล็กใช่ครับ
เมื่อกี้นี่ผมเผลอบอกไม้เป็นเหล็กแล้วมาดูดิ
<laughs> แต่ตอนนี้เป็นไม้ยังมีเขียงให้อยู่ฮะ
อ่ามีเขียงอันนี้เป็นโต๊ะสำหรับทำอะไรเนี่ย
จริงๆก็เป็นโต๊ะสำหรับทำงานทั่วๆไปพอดีมันอาจจะมีอุปกรณ์หรือ
อืม
fitting บางอย่างที่มันไม่สามารถมาลองบนเหล็กแล้วเพื่อจะตอกหรือทำอะไรมันได้ฮะ
อ่าโอเคตู้ตัวนี้ครับถูกใจมาก
ตัวนี้ยาวสามเมตรกว่า
สามเมตรกว่าปกติเรานำเข้ามาปีหนึ่งกี่ครั้ง
ถ้าชิ้นใหญ่ๆมันพูดง่ายว่าต้องยัดตู้มา
ก็คือต้องเอามาให้แบบว่าเต็มเพราะฉะนั้นมันก็จะมี
ใช่ใช่ฮะถ้าถ้าชิ้นเล็กๆเนี่ยก็ใส่พาเลทมาได้เรื่อยๆครับสองสามเดือนอะไรเงี้ยฮะ
prop เล็ก prop น้อยติดไปด้วย อ๋อชิ้นใหญ่ก็จะรอนานหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆแต่ละชิ้นเนี่ย unique มากแล้วก็ใครที่ชอบที่เห็นอยู่ในคลิปนี้แล้วบอกอยากได้คลิปอยากได้ชิ้นน้องชิ้นนี้เนี่ยต้องรีบทักมาแล้วมาจองนะเพราะบางทีก็หมดแล้วหมดเลย
ไปแล้วไปก่อนแล้วนะฮะ
ขอลองนั่งหน่อยได้ไหมฮะ
เชิญเลยครับ
นี่ไงนั่งเท่ๆอันนี้เป็นงานแนวแบบว่าฝรั่งเศสนิดนึง
ใช่
นึกถึงหนังอเมริกันในยุคหนึ่งใช่ไหมฮะนั่งสูบซิการ
เจ้าพ่อเจ้าพ่อฮะ
์ อาเจ้าพ่อเจ้าพ่อนิดนึงนะฮะ character นี้ได้อยู่ใช่ไหม
ฮะ ฮะได้ฮะ
อารมณ์ประมาณนั้นเท่มากใครอยากจะมีแบบนี้ก็ต้องรีบมาพวกแบบนี้เนี่ยมาไม่ซ้ำกันเลย
อ่าจริงๆแบบของเขาเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะ
อืมแต่เนี้ยอะเบาะหลังก็จะมี curve
ฮะ ใช่ครับใช่ครับมันก็จะคล้ายๆกันฮะ
คล้ายๆกันนั่นแหละคือไป match กันได้เพียงแต่ว่า
เป็นเป็นยุคยุคเดียวกันอ่าแต่ว่ามันจะอยู่ที่สภาพเลยเนี่ยว่าของที่ไหนมันมาสภาพยังไง
อืม ก็เป็นของตามสภาพอะเอาง่ายๆครับผม
ครับเราพยายามรักษา original ทุกอย่างเลยฮะ
คือเดินเข้ามาในนี้มันเหมือนกับเราหลุดเข้าไปอยู่ในยุคหนึ่งของอเมริกันเลยนะครับไปดูทางด้านนี้ดีกว่าเขาเป็นห้องที่เพิ่มขึ้นมาใหม่
ครับตรงนี้จริงๆตั้งใจเป็นเวิร์กช็อปพูดง่ายๆใช่ฮะ
เป็นเวิร์กช็อปจริงๆสมชื่อตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นพวกเครื่องไม้เครื่องมือซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็แอบมีความเท่อยู่นะ
ฮะ
วิมีมือจับด้วยอืมมือจับประตูจริงๆ Product ที่มาเซตแบบนี้เนี่ยขายทุกชิ้นไหม
ทุกชิ้นฮะ
เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการอารมณ์นี้กลิ่นอายนี้ในการแต่งร้านคาเฟ่แต่งบ้านเนี่ยก็มาเสาะหาได้เลยเอาละสุดท้ายแล้วครับอยากจะบอกอะไรคนที่ติดตามผม
มีโอกาสก็เชิญแวะมาเยี่ยมมาชมนะฮะเพราะว่าสินค้าพวกนี้มันเป็นเหมือนกับว่ามันรอเนื้อคู่อยู่นะฮะ
อืมจริง
สิ่งที่คุณมองเห็นเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าของแต่ถ้าตัดสินใจช้าก็คือไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับ
เอาเขาขู่ไว้ด้วยนะนั่นนะ
ไม่ได้ขู่
แต่จริงๆคือบางชิ้นที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้หมายตาไว้แต่ถ้าเราช้าเนี่ยเขาก็ไปอยู่กับเจ้าของครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณเป็นเจ้าของติดต่อมา ผมต้องบอกเลยนะครับว่าเฟอร์นิเจอร์และก็ prop หลายๆชิ้นของที่นี่เนี่ยถูกคัดเลือกมาอย่างดีพร้อมที่จะสร้างบรรยากาศให้กับบ้านของคุณได้เลยและแอบกระซิบนิดนึงนะว่าเฟอร์นิเจอร์หลายชิ้นเลยใน Australian Cottage ของผมก็ได้มาจากที่นี่แหละครับ เดินดูเฟอร์นิเจอร์เพลินๆนี่ชักเริ่มหิวเราแวะมาเลยนะครับอยู่ติดกันเลยก๋วยเตี๋ยวลือชาเจ้าของเดียวกันครับ คุณสันขายหลายอย่างเนาะ
ครับ
<laughs> จากเฟอร์นิเจอร์แล้วก็มาก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ขายอะไรบ้าง
ครับ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแล้วก็มีน้ำผลไม้ตามฤดูกาล
แล้วก็เป็นบรรยากาศแบบชิลๆริมน้ำอย่างที่เห็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไมเปิดเฟอร์นิเจอร์ไม่พอต้องมาเปิดร้านอาหารด้วย
จริงๆมันก็เป็นความตั้งใจอยากจะมีร้านอาหารด้วยอาหารเราก็เน้นแบบแนวสุขภาพด้วยฮะก็จะมีผักพวกผักตาม
ฤดูกาล
ฤดูกาลใช่ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวสำหรับคนรักสุขภาพงั้นลุยเลยครับ
ใช่ครับ
นอกจากบรรยากาศดีๆแบบนี้แล้วนะครับอาหารที่นี่เนี่ยนะก็อร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับไม่ใส่ผงชูรสเลยเน้นหนักไปทางก๋วยเตี๋ยวครับอย่างผมสายหมูนะครับก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูแต่คนที่ทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็มีอีกเหมือนกันนะครับก็เลือกเอาแต่เสน่ห์ของก๋วยเตี๋ยวที่นี่ก็คือผักที่เขาใส่ครับเป็นผักสดตามฤดูกาลนะครับแล้วก็เป็นออร์แกนิกด้วยมียอดฟักแม้วมีดอกขจรมียอดผักกูดด้วยก็เลือกเอาตามชอบเลยครับแล้วก็ยังมีจานพิเศษนะครับเป็นขนมจีนน้ำยาปลาทูแม่กลองซึ่งอันนี้ดีมีประโยชน์ที่สำคัญก็คือดีต่อสุขภาพและอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับของคนที่ชอบทานเผ็ดก็คงจะต้องบอกว่าเป็นอันนี้เลยครับเป็นพริกสดย่างซึ่งที่นี่เขาย่างเอาไว้ให้เติมรสชาติให้กับก๋วยเตี๋ยวใครที่ชอบเผ็ดเนี่ยต้องลองครับสายของทอดต้องถูกใจสิ่งนี้มันคือเกี๊ยวทอดไส้ทอดมันปลากายครับ เครื่องดื่มไม่ต้องพูดถึงอย่างที่ผมถืออยู่ในมือนี้เนี่ยครับเป็นเซเลปี้สกัดจากฝรั่งนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมีน้ำตาลสดชาอูหลงเป็นเมนูที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ยังมีสับปะรดชามะลิอีกด้วยก็เลือกกันได้ตามใจชอบเลยนะครับแวะเวียนมาที่นี่แล้วหลังจากเลือกเฟอร์นิเจอร์ถูกใจก็อย่าลืมแวะมาอิ่มใจอิ่มท้องที่ร้านนี้กันนะครับ ใครที่สนใจแวะมานะครับร้านนี้เนี่ยบอกก่อนเขาปิดวันอังคารและเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นแต่ที่สำคัญต้องนัดก่อนนะครับ